รู้หรือไม่ปืนอากาศที่ขึ้นชื่อเรื่องความดีดยิงทีสะบัดขึ้นฟ้าเนี่ยเพียงแค่เราใส่ของแต่งชิ้นนี้ก็จะทำให้ปืนนิ่งและแม่นยำแบบสุดๆโดยที่ไม่ต้องยกปืนขึ้นมาเล็งเลยทีเดียวครับ แต่ปืนโหดจริงว่ะ ดูดิ ดูดิ นี่ไง นี่ไงครับเอาดิมาดิ เอาดิเอาดิเอามาล่ะ อาก้าฮิปไฟเว้ย ไกลๆก็ได้เหมือนกันนะครับเคาะไป ค่อยๆเคาะไป โอ้โห ผมบอกเลยว่าของแต่งชิ้นนี้นะคือความลับของปืนอาก้าที่หลายคนยังไม่รู้แต่ก่อนที่เราจะไปแต่งปืนอาก้ากันผมขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ใน Garena Delta Force เขาฉลองครบรอบ1ปีมีกิจกรรมแจกปืนสกาทองระดับ Legendary ฟรีถึงแค่31ตุลาคมนี้และก็มีรางวัล login สะสมให้ครบ5วันก็รับไปเลย500 Delta Ticket ต่อสัปดาห์สูงสุด 1,500 Delta Ticket นะครับถ้าเติมเองนี่หลายบาทนะเนี่ยและนอกจากแจกหนักและมีกิจกรรมต่อเนื่องแล้วยังมีการ collab กับหนังดังระดับโลกนะฮะ Saw ในวันที่23ตุลาคมนี้นะครับเตรียมสะสมตั๋วลุ้น skin ตัวละครสุดหลอน D Wolf X Saw ไว้ใช้รับฮาโลวีนกันได้เลยครับแต่ระหว่างรอตัวละครก็สามารถมาจัดอาวุธกันได้ก่อนใน Saw Meridor นะฮะซึ่งผมก็ได้ทำการปลดล็อกอาวุธทุกอย่างของ Saw มาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างกระบอกแรกนะฮะ S12K บอกเลยอันนี้เป็นลูกซอง semi-auto ระบบ magazine สุดโหด กระบอกต่อมา M14 นี่ฮะ Marksman Rifle ประจำหน่วย Engineer บอกเลยว่ายังลั่น และสุดท้ายฮะเลื่อยซอ <laughs> คุณผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นอาวุธระยะประชิดที่เจ๋งที่สุดในเกมแล้วครับซอแท้ๆนะฮะล่อเลื่อยยนต์มาเลยนี่ต้องสตาร์ทเครื่องซะก่อน ดักรอผู้โชคดี นี่ จังหวะนี้ล่ะ เอ้าไม่ทันกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว โผล่มาดิ โผล่มาดิโอ้มันเยอะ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 โอ้ แล้วตอนนี้เขาก็มีโหมดมาใหม่2โหมดนะฮะเอาใจคนที่ชื่นชอบยานพาหนะโดยเฉพาะเลยโหมดแรกนะครับ Air Superiority โหมดนี้จะมีแค่ยานพาหนะทางอากาศเท่านั้นไม่มีรถถังไม่มียานเกราะนะฮะมีแต่เครื่องบินแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ล้วนๆและอีกโหมดหนึ่ง CAS จะคล้ายๆ Warfare Attack and Defense นะครับแต่ว่าจะเพิ่มจำนวนยานพาหนะทางอากาศมากขึ้นใครที่อยากขับเครื่องบินเจ็ตนะฮะ F45A แต่ว่าโดนชาวบ้านเขาแย่งไปตลอดก็ไม่ต้องเสียใจไปนะฮะโหมดนี้มีเครื่องบินให้ขับเยอะมากเรียนผู้โดยสารสายการบินนกกระปูตาแดงแอร์ไลน์ขณะนี้ท่านกำลังขึ้นบินอยู่กับนายอาร์ตซึ่งขับไม่เป็นมันแอบจะเวียนหัวนะเนี่ยเอ้ยมันบังคับยังไงล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยบุกความเร็วเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วว้าวว้าว โอ้ไอ้นี่ก็ล็อกเป้าจัง เลยโอ้ยว้าว
Ground enemy!
ใจเย็นดิยังขับไม่เป็นเลยอ่ะดูฮะเฮลิคอปเตอร์8เครื่องบินรบอีกเป็น10ขับได้ทั้งวันนะครับฝึกได้เรื่อยๆเขาทำระบบการขับอะไรมาดีมากเลยนะคุณผู้ชมดูดิแวว นะครับมีสามารถแบบกดพุ่งตัวได้ด้วยนะครับแล้วถ้าระดับความเร็วมันได้อะมันจะเข้าสู่ นี่ครับโอ้ยเหมือนแบบเครื่องบินมันแหวกอากาศปะไอเสียงระเบิดเมื่อกี้ ไม่โดนเลยเดี๋ยวขอยิงนิดนึงเจอเป้าหมายเจอเป้าหมาย โดนโดนโดนดิโดนดิไม่โดนก็ชนไปเลยชนไปเลยมันว่ะโหมดเนี้ย ท้องฟ้านี่มีแต่แบบเครื่องบิน รบ
Ground enemy helicopter!
ยิง โดนโดนไปดอกหนึ่ง ยิงอีก
Empty vehicle located.
เครื่องบิน7ลำแรกเว้ยโอ้โหสะใจว่ะโอ้ย สะใจได้แป๊บเดียวดีไปไหนมานี่
Ground empty vehicle here.
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพอขับเป็นแล้วเริ่มหนุกแล้วฮะโอ้โห ปึ้ม
Tango down!
ผู้ชมสนุกว่ะแบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ว้า
Empty vehicle.
ไม่มีอะไรเกินความพยายามเราครับผม เอาละครับมาไปแต่งปืนอาก้ากันดีกว่านี่นะฮะหน้าตาเดิมๆของเขาสิ่งแรกที่ผมแนะนำที่สุดเลยก็คือลำกล้องเราจะเห็นว่ามีอยู่หลายตัวเลยนะฮะสวยๆงามๆทั้งนั้นแต่เราจะมาใช้อันนี้ AK Performance Barrel Combo และคุณผู้ชมดูข้อดีของเขาโอ้โหเขียวสุดกระดานแต่ที่เด็ดสุดเลยก็นี่ลดการกระจายตัวของกระสุนเมื่อยิงแบบไม่เล็งลงอย่างมากคือปกติเราต้องยกปืนขึ้นมาเล็งใช่ไหมถึงจะแม่นแต่กระบอกนี้ไม่ต้องยกครับยิงระดับเอวไปเลย hip fire ต่อไปก็ปากกระบอกปืนจะใช้อันนี้นะฮะ DTK Muzzle Brake เพิ่มความแม่นยำและความเสถียรแมกกาซีนก็จะใส่เป็น 70 นัดไปเลยนะฮะพานท้ายจะใช้ตัวนี้นะครับ AK Polymer Stock เพิ่มเอฟเฟกต์มาแบบจัดเต็มแล้วที่พิเศษคือเสริมยางรองพานท้ายได้ด้วยครับสุดท้าย grip มือจะใช้ตัวนี้ครับ AK Heavy Tower Grip เพราะว่าเขาใส่ตัวยึด grip ด้านล่างได้นะครับใส่ตัวนี้นะฮะเพิ่มความเสถียรและในส่วนของกล้องเล็งเนี่ยไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คันหลังตรงนี้ถ้าใครปลดล็อกแล้วก็ใส่ไปด้วยเลยนะครับแต่ผมยังไม่มีและในส่วนของการ tuning นะครับลำกล้องไปขวาสุดพานท้ายไปขวาสุดแล้วก็ซ้ายสุด grip มือเช่นเดียวกันขวาสุดซ้ายสุดผมบอกเลยว่าของแต่งชิ้นนี้นะคือความลับของปืนอาก้าที่หลายคนยังไม่รู้ถ้าใครรู้แล้วก็เงียบๆไว้แล้วกันนะครับผมไม่อยากให้ใครใช้เยอะพอดีอันนี้ผมไปเห็นคลิปพี่ก้องมาก็เลยลองเอามาแต่งตามไอ้บ้ายังแจ่มอะสิ่งแรกที่อยากให้ดูก็คือขนาดเป้า คุณผู้ชมดูเป้าขนาดปกตินะแล้วดูเป้า AK ไอ้บ้าเล็กมากเป้าปืนอื่นเป้า AK ถ้าเป้ายิ่งเล็กหมายความว่ากลุ่มกระสุนของเราจะยิ่งแคบนะครับอ่ะลองยิงดู เอาใหม่อีกสักที ไม่ต้องเล็งแล้วคุณผู้ชมดู damage นะ หัว2นัดแต่มันมีอยู่2ข้อที่เราห้ามทำโดยเด็ดขาดก็คือการเล็งยิงถ้าเล็งมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ห้ามเล็งและอีกหนึ่งอย่างที่ห้ามทำก็คือการเดินยิงนั่นเองนะครับเราจะต้องหยุดอยู่กับที่เท่านั้นสังเกตดูตอนเดินเป้าจะบานมากเห็นปะ มันก็พอได้อะแต่ว่า มันไม่เหมือนยืนอยู่เฉยๆนี่ ยืนนิ่งๆจะแม่นยำกว่าเยอะ นะครับดู อันนี้ระยะเท่าไหร่เนี่ย26 เมตรผมลองเอาไกลๆเลยนะ50 เมตรครับไป <laughs> บ้าบอมากต่อไป100 เมตรกันเลยคือเป้านี่แทบจะบังศัตรูแล้วดูดิโอ้โหไม่เห็นอะไรเลยโอเคลองดู <laughs> ไอ้บ้าฮิปไฟ100 เมตรปืนบ้าเลยวะเนี่ย เกินไป มันมีปืนไหนโหดกว่าปืนนี้อีกปะ ผมว่าไม่น่ามีแล้วนะโอเคใส่ skin ปืนมาเรียบร้อยพร้อมลุยครับเราจะมาทดสอบปืนในด่านใหม่แล้วกันนะครับฟอลไป let's go เอาละได้เป็นฝ่ายบุกซะด้วยอย่างนี้สิของชอบไปครับผมบอกเลยการที่จะเล่นปืนนี้เนี่ยต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตอนยิงเราจะโยกหลบอยู่แล้วไงแต่ปืนนี้เราห้ามเดินนะฮะเราต้องยืนนิ่งๆมันยากตรงการฝืนธรรมชาติตัวเองเนี่ยแหละบุกไปเลยฮะพี่ นี่ไงจัดไปหนึ่งหัว สองหัว สามหัววู้ ไม่ใช่หัวตัวบุกต่อบุกต่อ โอ้ ยิงอย่างเดียวไม่ต้องเล็ง นี่ไงอุ้ยโดนยิงหลังหมอช่วยด้วยหมอ หมอ ขอบคุณครับ มา
Target down!
Reload โอ้ยซ้อนเข้าแถวกันมาเลย โอ้ยระเบิดว้าย บุกไป A2 ยากมาก นี่ไงมาแล้ว วู้คุณผู้ชมความรู้ใหม่ เราต้องนั่งยิงไว้มันจะแม่นขึ้น อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะอันนี้ตอนยืนนะอันนี้ตอนนั่งเห็นปะเป้ามันจะเล็กลงนิดนึงบอกเลยว่าแม่นกว่าเดิม 100% อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ลองมานั่งยองตรงนี้ดิ โอ้โหได้ว่ะได้ว่ะแต่ไกลเกินขอไปใกล้ๆดีกว่า A2 บุกยากมาก โอ้ มาดิ มาดิวู้ หัวล้วนๆโอ้ยบุกตรงๆไม่ได้ผมว่าต้องอ้อมแล้ว อันนี้ใครเนี่ยอ๋อเพื่อน อุ้ยมาแนวหลังมาแนวหลังศัตรูมาแนวหลังศัตรู โอ้ยเกือบ แตกเกือบแตก ข้างล่างเยอะมาก หมอมาหมอมา เอ้ยมันไม่เห็นผม โอเค หาที่หลบก่อนเข้าไปชิดไม่ได้เลยอุ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โอ้ย มุมไม่ได้เลยว่ะต้องไปใกล้ๆใกล้กว่านี้ ได้อยู่ได้อยู่ A2 มา ผมชอบเผลอเดินว่ะ ต้องอยู่นิ่งๆอ่ะ แบบห้ามขยับอ่ะ สวยตาย ระเบิดไประเบิดไป โอ้ยไม่ไหว โอ้ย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  โดนแฟดอีก โอเค อู้ มากำลังได้เลยเว้ย สวยเพื่อนบุกต่อ ต้องชิดอาคารให้ได้อ่ะ โอ้ยระเบิด วู้
Enemy down!
โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยไอ้บ้า มันวางจุดเกิดไว้ ระเบิดลงปึ้ม ของศัตรูนี่หว่า เจ็บครับ ใครยิงผมครับ โอ้ ได้ว่ะโอ้ย โอ้เราตีจุด A ไม่แตกเลยเนี่ยและ A1 โดนยึดคืนด้วยโหดเกินศัตรูเหลือ70ชีวิตแล้วเนี่ยไหวปะเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่าไหว ศัตรูตึงจัด สวยเพื่อน อยู่ในควันเหรอไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นเลยเว้ย A2 ต่อไปทุกคน แอนแน่เนียนมีคนเนียน เนียนอีกคน แต่ปืนโหดจริงว่ะ ดูดิ ดูดิ เร็ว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  let's go วู้ กลางถนนตัวหนึ่ง เอาตายแล้ว วู้ ว้าวอะไรวะน่า อลังการแท้ไปครับผม โดดล่มไปเลย มันมีสลิงให้ขึ้นตรงนี้โอเค ไปครับ เอ้ย โอ้โหมันสวนสลิงลงมาโหดเกิน นี่ไง <laughs> นี่ไงครับเอาดิมาดิ เอาดิเอาดิเอามาล่ะ อาก้าฮิปไฟเว้ย มา ไม่ต้องชุบกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสวนมันสวนชิดซ้ายชิดซ้ายบุกง่ายกว่า อยู่ข้างบนนี่เหรอ เอ๊ผิวฉัดผิวฉัดหลบอาก้าพี่ไม่พ้นหรอกน้องเอ้ย มีคนอยู่ปะเนี่ยตรงเนี้ยเคลียร์ยัง ตาย วู้ ไม่เห็นนะมีแต่ควันเนี่ย แอนเดเนียนเนียน วู้ อย่าเดินยิงต้องยืนยิงนิ่งๆห้ามเดิน B1 มาอย่างไวครับสุดยอดB1 เรียบร้อยครับไป B2 ต่อ โอ้โหควันอะไรเยอะแยะวะ ว้าว สุดจัด แบบหันไปสวนแบบไม่ต้องเล็งอ่ะ โคตรโหดอ่ะ จุดต่อไปนี่ยากแล้วจุดต่อไปนี่ยากแล้ว ระเบิดไป อุ้ยโดนมีคนโดนระเบิดผม ขึ้นทางนี้ได้ปะเนี่ยไม่ได้ด้วย มันต้องมีทางอ้อมเปล่าวะนี่มีสลิงมีสลิง ไปเพื่อนน้องอาร์ตตามมาติดติด เอ้าแต่มันถึงได้แค่นี้เหรออ๋อ เข้าทางนี้ได้เข้าทางนี้ได้ มาละผมหลุดหลังมาละ บอกเลยหลังแตกแน่นอนศัตรู ผมละอ้อมไกลเลยไง <laughs> มาละเด้อมาละเด้อหลังแตกเด้ออุ้ยจุด B2 ไม่มีคนเลย มา อาดิ มาแล้วศัตรูมาแล้วศัตรูมาแล้ว วู้ อุ้ยศัตรูมันมาเกิดเรื่อยๆเลย อะไรล่ะอะไรล่ะไม่ต้องชุบกัน เฮ้ยหอไข่วะเนี่ยหอไข่ล่วงเนี่ย โอ้ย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  อุ้ยเกือบ B2 ได้ B2 ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขวาหลุด ขวามาข้างบนโอ้มันอยู่ชั้นสองไม่มีใครตามผมเลยอะเหลืออีก30ชีวิตไหวป่าวะเนี่ย ว้าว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  ระเบิดไประเบิดไป หลบแล้ว B2 B2 ทุกคนไป โอ้โหไปหน้าไม่ได้อะต้องไปข้างๆบุกตรงๆไม่มีทางได้อะ ไปต่อไปต่อไปต่อ
Target eliminated!
โอ้ย เข้าแล้วเข้าแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาทุกคน เสี่ยวชั้นสองวะ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ตามหน่อยตามหน่อยเฮ้ยแล้ว B1 โดนไอ้บ้าเอ้ย B2 ได้แล้ว B1 โดนเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โหแพ้ดิศัตรูเอาเรื่องจัดเลยฮะบุกไม่ได้เลยเอาวะถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าปืนเนี่ยโหดจริงปาดคิวมาได้เพียบเลยอะเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Garena Delta Force ผมและอยากให้ทุกคนได้ลองเล่นจริงๆเลยบอกเลยว่าเป็นเกมฟรีที่คุณภาพระดับ Triple A มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาให้เราได้สนุกกันตลอดเลยซึ่งถ้าใครยังไม่เคยเล่น Garena Delta Force เนี่ยสามารถกดดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับมีทั้งในมือถือนะครับระบบ iOS Android แล้วก็บน PC ต้องเวอร์ชัน Garena เท่านั้นถึงจะรองรับภาษาไทยนะครับโอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยบ๊ายบาย see you guys next time เจอกันใหม่คลิปหน้า